ตัวเลขนำโชครวมทุกด้านนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม พร้อมความหมายดีๆ แบบละเอียด ครอบคลุมทุกด้านนะคะ ทั้งโชคลาภ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และพลังชีวิตค่ะ ตัวเลขนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนกลางปี พลังงานในจักรวาลเริ่มหมุนนะคะ เข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่าน เป็นเดือนที่ธาตุไฟนะคะกับธาตุน้ำผสมกัน จึงต้องอาศัยตัวเลขที่สมดุลทั้งด้านของอารมณ์ เหตุผล โชคลาภ และความมั่นคง ตัวเลขนำโชคในเดือนนี้นะคะ จะช่วยเสริมความมั่นใจ ดึงดูดโอกาส และปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ตัวเลขนำโชคเด่นนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ได้แก่เลขอะไรบ้าง และตัวเลขแต่ละตัวจะมีความหมายและเหมาะกับใครบ้าง เลข 639 เป็นตัวเลขที่เสริมเสน่ห์แรง ดึงดูดโชคลาภ นักเสี่ยงโชค ขายตรง ค้าขาย ตัวเลข 426 ผู้คนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล รับรอย เสี่ยง โชค ดวงดีนะคะ และผู้ที่ต้องการโชคลาภแบบเฉพาะกิจค่ะ เลข 785 โชคดีเรื่องของการเจรจา ได้เงินเพราะการพูด งานที่ใช้ทักษะในวาทศิลป์การพูดการสื่อสารต่างๆ ตัวเลขการเงินที่มั่นคงนะคะ ตัวเลขที่มั่นคงจะเหมาะกับใครบ้าง มีเลขอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ เลข 289 เป็นเลขที่เสริมเรื่องของวาสนา การเงิน ชีวิตหรูหรา คนที่อยากรวยไวๆค่ะ เลข 564 เป็นตัวเลขที่ช่วยในเรื่องของการเงิน เก็บเงินอยู่ มีโชคจากการลงทุน นักธุรกิจ นักลงทุนต่างๆค่ะ เลข 245 ทำมาค้าขายขึ้นนะคะ หาเงินเก่ง พนักงานประจำ พ่อค้าค่ะ ตัวเลขนะคะที่ส่งเสริมในเรื่องของความรักนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคม ตัวเลขนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะ และมีเลขอะไรบ้าง ตัวเลขนะคะ 223 เป็นตัวเลขที่เสริมเรื่องของความรักมั่นคง อ่อนหวานโรแมนติกค่ะสำหรับคนโสดที่อยากมีแฟนค่ะ เลข 636 นะคะ เสน่ห์เหลือล้น เจอรักไวค่ะ คนโสดนะคะ คนผิดหวังจะสมหวังในเรื่องของความรักค่ะ เลข 456 นะคะ เป็นตัวเลขของความเข้าใจ คู่รักไม่ทะเลาะกัน คู่รักที่อยู่ด้วยกันมายาวนานค่ะ ตัวเลขนะคะที่เสริมในเรื่องของสุขภาพและจิตใจ ตัวเลขนี้นะคะเหมาะกับใครบ้างนะคะ เลข 159 เป็นตัวเลขที่ช่วยฟื้นฟูนะคะ จิตใจเข้มแข็งคนป่วยหรือคนที่ท้อแท้ใจค่ะ เลข 414 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทำให้จิตใจสงบ นิ่ง สุขภาพกาย สุขภาพจิตดีค่ะ ผู้สูงวัยนะคะ และคนที่เครียดง่ายค่ะ ตัวเลข 848 เป็นตัวเลขที่เพิ่มความแข็งแกร่ง แข็งแรง ทนทาน ไม่ป่วยง่ายนะคะ ทุกเพศทุกวัยค่ะ ตัวเลขที่ส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานและความก้าวหน้า ตัวเลขนี้เหมาะกับใครบ้าง และเลขอะไรบ้าง เลข 195 เป็นตัวเลขที่ฉลาด ขยัน เป็นที่ยอมรับนะคะของคนทั่วไปนะคะ รวมทั้งผู้บริหารและพนักงาน ตัวเลข 789 เป็นตัวเลขที่บริหารจัดการเก่ง เลื่อนขั้นไว เจ้าของกิจการค่ะ เลข 564 เป็นตัวเลขที่สร้างรากฐานความมั่นคง มีเกียรติยศ คนทำงานเกี่ยวกับพวกข้าราชการ ครู นักวิชาการค่ะ ตัวเลขนะคะที่เด่นประจำเดือนกรกฎาคมเลย คือเลข 6 3 9 4 2 6 4 5 6 2 8 9 ตัวเลขนะคะ 639 จะหมายถึงการเสริมบุญ เสริมบารมี พลังแห่งความเมตตานะคะ และความมั่นใจค่ะ ใครที่ใช้เลขนี้นะคะ จะมีคนเข้าหาพร้อมโอกาสทองทางธุรกิจต่างๆค่ะ เลข 426 นะคะ เป็นตัวเลขนะคะนำโชคนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมาะกับคนที่ชอบกราบไหว้บูชาสวดมนต์ค่ะ เลข 456 นะคะ เป็นตัวเลขที่ช่วยเสริมในเรื่องของความมั่นคง การงาน ความรักนะคะ อยู่เป็นคู่และชีวิตที่ยาวนานค่ะ เลข 289 เป็นตัวเลขของความหรูหรา ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุขค่ะ ตัวเลขนะคะที่เสริมดวงนะคะ เฉพาะวันเกิดเลยนะคะ เราจะแนะนำดังนี้ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ควรใช้เลข 195 289 เป็นตัวเลขที่เสริมเรื่องของความสำเร็จ รวดเร็ว เงินทองเข้าหาค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ใช้เลข 223 456 เป็นตัวเลขที่เสริมเรื่องของความรักมั่นคงชีวิตลงตัวค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ตัวเลข 639 426 ค่ะ เป็นตัวเลขที่เสริมเรื่องของโชคลาภเด่น ความคิดเฉียบไวนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ตัวเลขที่ใช้แนะนำก็คือ 5 6 4 4 1 4 เป็นตัวเลขที่ช่วยเสริมในเรื่องของสุขภาพดี การงานมั่นคงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ให้ใช้เลข 159 789 เป็นตัวเลขที่เสริมเรื่องของจิตใจเข้มแข็ง แข็งแกร่งก้าวไกลค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ใช้เลข 8 4 8 1 9 5 เป็นตัวเลขที่แข็งแรง ฉลาดเฉลียวแก้ปัญหาได้ไวค่ะ วันศุกร์นะคะ ใช้เลข 6 3 6 2 8 9 ค่ะ เป็นตัวเลขที่เสริมเสน่ห์นะคะ เจอโอกาสดีๆค่ะ วันเสาร์เน้นเลข 2 4 5 5 6 4 เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ ไหลมาเทมาการงานมั่นคงค่ะ ใช้ตัวเลขเหล่านี้นะคะให้ได้ผลนะคะ สามารถใช้ได้กับเลขท้ายเบอร์มือถือ ทะเบียนรถ รหัสบัตร ATM หรือห้องพักต่างๆนะคะ และให้เขียน ตัวเลขเหล่านี้นะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์หรือกระดาษโน้ตนะคะพกติดตัวไว้ จะนำความโชคดี และเสริมเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภสุขภาพต่างๆมาให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ให้สวดมนต์หรือบูชาขอพร แล้วระลึกถึงตัวเลขดีๆเหล่านี้นะคะ พร้อมตั้งจิตให้แน่วแน่ อยากได้เรื่องอะไร ให้เรานึกถึงตัวเลขที่แนะนำไปทั้งหมดเหล่านี้ แล้วนำมาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักนะคะ ตัวเลขเหล่านี้จะพลิกผันและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่เชื่อ ลองได้นะคะ พิสูจน์ได้ เดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนของการเปลี่ยนผ่าน สิ่งใดที่มันแย่ๆ สิ่งใดที่มันไม่ดี มีปัญหาติดขัดอยู่นะคะ เดือนต่อไปเนี่ยค่ะ เดือนกรกฎานี้จะเป็นตัวที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ พบเจอเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ คนดีๆ กัลยาณมิตรดีๆนะคะ ตั้งใจลองทำดูนะคะ และเอาตัวเลขที่เราแนะนำทั้งหมดเหล่านี้มาใช้ได้เลยค่ะ แล้วมาพิสูจน์กันค่ะ ว่าที่เราแนะนำคุณไปนี้ ท่านนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้จะมีโชคลาภ มีงาน มีเงิน มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณจริงหรือไม่ค่ะ